ทำไมความสุขไม่ยั่งยืน ก็เพราะใจผูกสุขไว้กับเงื่อนไข คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า สุขเกิดจากสิ่งภายนอก งานดี เงินมาก มีคนรัก แล้วจะสุข พอสิ่งเหล่านั้นหายไป ความสุขก็หายไปด้วย เหมือนผูกลูกโป่งไว้ในมือของคนอื่น แล้วพอเขาปล่อยลูกโป่ง สุขนั้นก็หายไปด้วย ในม่านมุมของวิญญาณ สุขแบบมีเงื่อนไขคือบทเรียน เราจะได้เรียนรู้สิ่งที่พึ่งพาไม่ได้ ว่าไม่ใช่สุขแท้ มันเป็นเงาที่สะท้อนให้เห็นว่า เรากำลังหันหลังให้บ้าน เหมือนวิ่งไล่จับเงาบนผนัง โดยลืมไปว่าเราคือแสงแท้อยู่แล้ว ในม่านของพลังงาน สุขที่ผูกกับเงื่อนไขภายนอก เหมือนเราเสียบปลั๊กกับแหล่งพลังงานที่ไม่เสถียร ไฟกระพริบ ติดติดดับดับ ใจก็แกว่งตาม แต่ถ้าเรากลับมาเชื่อมต่อกับต้นกำเนิด พลังงานก็จะเสถียร เหมือนต่อกับพลังงานตรง โดยไม่ต้องกลัวไฟดับ ในความหมายของศรียันต์ สุขที่ยั่งยืน ไม่ต้องมีเหตุ ไม่ต้องมีเงื่อนไข เพราะมันคือธรรมชาติของแสงแท้ สิ่งที่เราเรียกว่าสุขทุกข์ ล้วนคือเงาที่ใจปรุงขึ้น เมื่อเงาละลาย เหลือเพียงสุขแท้ที่ไม่เคยเกิดและไม่เคยดับ สุขที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการได้สิ่งใด แต่เกิดจากการเห็นตรงว่า สุขที่ผูกกับเงื่อนไข ไม่ใช่สุขแท้ เมื่อใจหยุดผูก สุขแท้ก็จะเผยตัว สุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับใคร ไม่ขึ้นอยู่กับอะไร สุขที่เป็นธรรมชาติของแสงอยู่แล้ว